สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย นี่ค่ะ ปลากระพงมีหัวกับก้าง ป้าทำเมนูอะไรเอ่ย เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ ไม่ใช่มีหัวกับก้างอย่างเดียวนะคะ มีเนื้อด้วยค่ะ ป้าให้เขาแล่มานะคะ เป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยค่ะ เมนูวันนี้ก็คือปลากระพงทอดราดซอสมะขามนะคะ ซึ่งป้าทำเยอะประมาณ 5 ตัวค่ะ เพราะว่าจะทำไปช่วยหลานชายทำบุญบ้านนะคะ ทำไปถวายพระค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ เราเริ่มจากซอสมะขามกันก่อนเลยนะคะ นี่เป็นน้ำมะขามค่ะ คือสูตรนี้ป้าทำในรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะคะ แต่ทำแค่ตัวเดียวค่ะ วันนี้ทำ5ตัวค่ะ เพราะว่าจะนำไปถวายพระนะคะ น้ำมะขามเปียก น้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำปลาค่ะ เกลือป่นนิดหน่อยค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ แล้วจะตามด้วยน้ำตาลทราย เพิ่มความหวานแหลมไปนิดหน่อยค่ะ น้ำมะขามเปียกที่ป้าใช้เป็นน้ำมะขามเปียกสำเร็จรูปนะคะ ไม่ได้มาคั้นเองค่ะ น้ำมะขามยี่ห้อนี้นะคะ จะมีความเปรี้ยวมากนะคะ ป้าต้องใช้น้ำตาลเยอะนิดนึงค่ะ ค่ะ เราจะเคี่ยวไปจนหนืดนะคะ ให้พอหนืดค่ะ ค่ะ ตอนนี้ซอสของป้าก็ใช้ได้แล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ค่ะ ทีนี้เราก็มาเตรียมผักของเรานะคะ ก็จะมีต้นหอมผักชี พริกแดง และก็ขิง แล้วก็กระเทียมบุบค่ะ อันนี้เดี๋ยวเรามาเตรียมต้นหอมก่อนนะคะ ต้นหอมนะคะ ป้าก็จะใช้วิธีกรีดนะคะ กรีด จะกรีดหรือหั่นก็ได้ ได้หมดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวป้าทำไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาขึ้นพักไว้ค่ะ ให้สะเด็ดน้ำเลยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ เครื่องผัดของเราก็เรียบร้อยนะคะ มีต้นหอมผักชี กระเทียมสับ ขิงซอย พริกซอย น้ำมันสำหรับผัดค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราไปทอดปลากันค่ะ สำหรับปลานะคะ จะหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ จะได้ทานง่ายนะคะ นี่ค่ะ ความหนานะคะก็ประมาณสัก1นิ้วก็ได้ค่ะ เกือบ1นิ้วก็ได้ค่ะ แล้วแต่นะคะ หั่นฉลับๆไปแบบนี้นะคะ ส่วนก้างกับหัวนะคะ จะทอดทั้งตัวอย่างนี้ก็ได้ เวลาที่จัดจานจานเดียวนะคะ แล้วก็เอาเนื้อมาวางข้างบน แต่ทีนี้ป้าจะไม่ได้จัดเป็นแบบจานนะคะ จะต้องใส่กล่องไป เพราะฉะนั้นเนี่ย จะต้องสับเป็นชิ้นๆค่ะ ประมาณนี้ค่ะ 4 ชิ้นนะคะ เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปทอดกันค่ะ ป้าจะไม่เอาหัวเลยนะคะ เอาเป็นก้างอย่างนี้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปทอดกันค่ะ เวลาทอดนะคะ เราก็จะคลุกแป้งบางๆนะคะ แล้วก็นำลงทอดค่ะ อย่างนี้นะคะ คลุกบางๆ เพื่อให้เนี่ยค่ะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ เดี๋ยวเรามาทอดกันค่ะ อันนี้เป็นส่วนก้างนะคะ ก็ทอดให้กรอบๆเช่นกันค่ะ ทีนี้เราก็มาผัดนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ กระเทียมค่ะ ผัดให้เหลืองนะคะ ทีนี้เราก็จะตามด้วยขิงค่ะ ต้นหอมค่ะ พริกแดง น้ำซอสที่เราเคี่ยวไว้ค่ะ ค่ะ พอเดือดก็ใช้ได้แล้วนะคะ ก็เอาปลาลงไปคลุกค่ะ จะคลุกหรือจะแยกก็ได้นะคะ ทีนี้เราก็นำปลาที่เราทอดไว้นะคะ ลงคลุกเลยค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยปิดไฟ เรียบร้อยค่ะ นี่ก็พร้อมเสิร์ฟร้อนๆเลยนะคะ เราก็จะโรยด้วยผักชีไปค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ เมนูนี้ แต่ว่าวันนี้อาจจะทำเยอะนิดนึงนะคะ ลองทำรับทานกันดูค่ะ ทำกินทำขายได้นะคะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้าค่ะ ป้าบอกสูตรไว้ใต้คลิปนะคะ สวัสดีค่ะ